อยากรู้ว่านี่ต้นอะไรอย่างวะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะนี่ต้นหยัง
อืม
ต้นอะไรอะเสื้อแถหน่อยเหรอ
ถามเพื่อนมันเนาะ
ถามเพื่อน ถามได้เหรอ
ลองถ่ายรูปส่งมันเนอะ
เออ
ถามเพื่อนมันเนอะ
ถามเพื่อนในใน Chat จี พี ที ใช่ไหม
อืม
อยากรู้อะไร ถ่ายรูปแล้วถาม Chat จี พี ที มันออกช่วงไหนวะ
หนอนสปริง
อ๋อ
ถ้าไม่
อันนี้คือต้นหนอนสปริง มันเหมือนกุหลาบมากกว่า
ก็มันเป็นตระกูลกุหลาบหินมั้ง
อ๋อ นี่เหรอ ต้นหนอนสปริงตระกูลกุหลาบหินเนี่ยนะครับ ส่วนองุ่นยังบอกจะไปก่อนอ๋อผมนึกว่าออกแล้วคราวที่แล้วผมมาช่วงเหมือนจะช่วงหน้าหนาวกะมันมันมีหน่วย
ช่วงนี้ช่วงนี้น่าจะมีได้แล้วผมว่าองุ่นเลยนี่นะมันจะมีติดอยู่
อ๋อครับจำตังลงมาได้เราไปลงตังใดนะ
<laughs> ไปข้างไปในหมู่บ้าน
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ในในหมู่บ้านแล้วก็เลี้ยวขวา